สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมสนุกคิดวิทยาศาสตร์สำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูน้ำมีกิจกรรมทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทดลองกันอีกแล้วค่ะกิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าเจ้าปลาว่ายน้ำ เด็กๆคะก่อนที่เราจะทดลองกิจกรรมปลาว่ายน้ำเรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าเอ๊ะกิจกรรมทดลองจะมีวัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะตามคุณครูน้ำมาดูเลยค่ะ อุปกรณ์อันที่หนึ่งก็คือ ถังน้ำเอาไว้รองน้ำ ต่อมา น้ำเปล่าค่ะเด็กๆแล้วก็อันที่สามน้ำยาล้างจานหรือถ้าบ้านเด็กๆมีสบู่อาบน้ำก็ได้นะคะใช้ได้หมด แล้วก็อะไรคะ นี่ สำลีที่มันมีก้านอย่างนี้นะคะเด็กๆต้องใช้แบบนี้นะคะ อ่า สำลี อันต่อมา อะไรคะเด็กๆกระดาษค่ะ แล้วก็ ดินสอ อันสุดท้ายก็คือ กรรไกรค่ะอ่า เด็กๆคะเรามาเริ่มการทดลองกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะทดลองอ่าเด็กๆมีกระดาษ สีขาว เอ สี่ แบบนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆลองวาดรูปปลาที่เด็กๆชอบลงไปเจ้าปลาของเด็กๆจะเป็นไงวาดไปเลยค่ะตามจินตนาการเลยอ่าวาดพร้อมกับคุณครูน้ำเลยนะคะ อ่าเด็กๆคะนี่ง่ายปลาของครูคุณครูน้ำได้แล้วทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยหนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่ตัวเอ๊ะของเด็กๆจะวาดได้เยอะเหมือนคุณครูน้ำไหมหลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วเราทำไงต่อนะ ใช่แล้วค่ะใช้กรรไกรของเด็กๆใช้อันเล็กๆนะคะระวังด้วย ขนาดใช้กรรไกรเด็กๆระวังด้วย ตัดปลาออกเลยค่ะ เอาปลาที่เราชอบอ่ะคุณครูน้ำชอบปลาตัวใหญ่ อ่าตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะเด็กๆ ค่อยๆตัดนะคะ อ่า เด็กๆก็จะได้เป็นปลาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราเจ้าเราได้ปลา เราก็จะนำเจ้าปลาของเราไปทดลองค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เราได้ปลาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าเจ้าปลาของเราและของคุณครูน้ำได้สี่ตัว แต่คุณครูน้ำจะเอามาทดลองแค่หนึ่งตัวที่คุณครูน้ำชอบ อ่า ถ้าเด็กๆที่บ้าน อ่า อยากระบายสีให้เจ้าปลาก็ได้นะคะ แต่เราจะมาทดลองกันดูนะว่า เอ๊ะ ถ้าคุณครูน้ำเอาเจ้าปลา ลงไป อ่า ในน้ำ เด็กๆคิดว่าเจ้าปลา จะ เป็นอย่างไรคะ ลองทายซิ เอ๊ะ ถ้าคุณครูน้ำวางเจ้าปลาลงไป เจ้าปลาจะเป็นอย่างไร จะว่ายน้ำไหม หรือว่าไม่ว่ายน้ำ อ่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ มาเลย หนึ่ง สอง สาม เป็นไงคะเด็กๆ เจ้าปลาไม่ว่ายน้ำใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราจะมีวิธียังไงนะ ให้เจ้าปลาของเราว่ายน้ำ อ่า เด็กๆคะ หลังจากที่เราเอาเจ้าปลาลงไปในน้ำแล้ว เจ้าปลาของเราเป็นไง ไม่ว่ายน้ำใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามาช่วยกันหาวิธีให้เจ้าปลาของเราว่ายน้ำไป เอ๊ะ เราเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างคืออะไรนะ ช่วยคิดหน่อย ใช่แล้วค่ะ ก็คือน้ำยาล้างจาน หรือถ้าเด็กๆมีสบู่ล้างมือก็ใช้ได้นะคะ อ่า แล้วก็มี อ่า สำลีที่พันด้วยก้าน อย่างนี้นะคะ เด็กๆ เอาเจ้าสำลีของเรา นี่ค่ะ แตะลงไปที่น้ำยาล้างจาน แล้วลองมาใส่ตรงที่หางปลานะคะ นี่ค่ะ อ่า เด็กๆ ทาน้ำยาล้างจานหรือสบู่ที่เด็กมีคะลงไปที่หางปลา แล้วทีนี้เรามาดูกันสิคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาปลา ที่ทาด้วยน้ำยาล้างจาน หรือน้ำสบู่ที่เด็กๆมี เด็กๆคิดว่าเจ้าปลาจะลอยไหม มาดูพร้อมกันเลย อ่า คุณครูน้ำเฉลยพร้อมกันเลย มาดูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เป็นไงคะเด็กๆ นี่ เจ้าปลาของเรา เมื่อกี้ตอนที่คุณครูน้ำวางไป เด็กๆเห็นไหม เจ้าปลาของเราว่ายน้ำฟิวไปเลย ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันค่ะ เด็กคะหลังจากที่เราได้ทดลองเจ้าปลาว่ายน้ำไปกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปผลการทดลองพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะทำไมนะ เจ้าปลาตัวแรกที่คุณครูน้ำเอาวางไว้ตรงที่อ่างน้ำที่มีน้ำอยู่ ทำไมเจ้าปลาไม่ว่ายน้ำ แล้วทำไมเจ้าปลาตัวที่สองที่คุณครูน้ำใช้ตัวช่วยก็คือน้ำยาล้างจาน อ่า ทาลงไปในบริเวณหาง พอเอาเจ้าปลาไปวางเป็นไงคะ ใช่แล้วเจ้าปลาว่ายน้ำเก่งมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะทำไมนะเจ้าปลาถึงว่ายน้ำได้ ก็เพราะว่าในน้ำของเราตรงนี้เห็นไหมคะ น้ำของเราจะมีแรงตึงผิวค่ะเด็กๆ ตรงนี้ อ่า เมื่อน้ำยาล้างจานเนี่ย อ่า บริเวณเจ้าหางปลานี่นะคะ นี่สัมผัสกับน้ำ ที่เป็นมีแรงตึงผิวอยู่ใช่ไหมคะ เจ้าน้ำสบู่เนี่ยหรือว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำลายเจ้าแรงตึงผิวที่อยู่บนพื้นน้ำเนี่ยค่ะ อ่าทำให้เจ้าปลากระดาษของเราเป็นไงคะ เมื่อหางมันโดนกับน้ำแล้ว มันก็ลอยไป อ่า เป็นเจ้าปลาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมเจ้าปลาว่ายน้ำ สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูน้ำและเพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย